เคยไหมครับ ที่ งานบางอย่างเนี่ย หัวแรงไม่สามารถ ทำงานได้เนี่ยฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเช่นอย่างเงี้ย เลยผมมีเจ้าสิ่งนี้จะมาแนะนำ มันคือนี่ครับ นี่ เครื่องเป่าลมร้อนหรือที่เขาเรียกกันว่า hot air นะครับ นี่คือเป็นเครื่องเป่าลมร้อนนี่รุ่นนี้เลย แปดห้าแปด ดี นะครับ รุ่นนี้ผมใช้อยู่นะ ใช้มาพักแล้วล่ะ ในตัวเครื่องเขาจะมีอะไรมาให้บ้างเนี่ยถ้าเราสั่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวนี้ตัวเครื่องนี้นะ แล้วมีหัวมาให้ มีหัวลมตัวนี้นี่มาให้ นะครับ แล้วก็มีคู่มือ คู่มือนี่เราคงไม่ต้องไปดูหรอกเพราะมันเป็นภาษาจีนนะครับส่วนมาก จีน บางคนจะถามว่าแล้วเครื่องรุ่นนี้ มันใช้ได้เหรอดีเหรอ ก็ผมใช้มาแล้วผมก็ เป่าบอร์ดเป่าอะไรมามันก็โอเคนะ แล้ว ข้อดีของมันคือ นี่นะ เมื่อเราเปิด ความร้อนไว้เนี่ยเอาหัวนี่วางไปตรงนี้นะ เอาหัวมันวางไปตรงนี้ปุ๊บ มันจะตัดความร้อนอัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้นะ อันนี้เป็นรุ่นที่เป็นเครื่องเป่าอย่างเดียวไม่มีหัวแรงนะครับนี่ รุ่นนี้เลย ใช้ดีไหมผมสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะใช้ดีอยู่ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับอันนี้จะเป็นตัว ลมเพิ่มลมนะครับอันนี้เพิ่มลมแต่สำหรับผมใช้แค่นี้เองเนี่ย ลมแค่สองกว่าๆเองแล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิ ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบนะครับเนี่ย เป่าเนี่ยเป่าบอร์ดพวกนี้ครับบอร์ดมือถือบอร์ดลำโพงบลูทูธอะไรพวกนี้ครับ เพราะมันจะมีเนี่ย บางตัวเนี่ยที่หัวแรงมันไม่สามารถทำงานได้เนี่ยอย่างเงี้ยคุณต้องเป่าออกมาอย่างเงี้ย มีคนเคยถามผมกันอ่ะมันเป่าได้ไหมเดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูนี้ ถึงอยากแนะนำไงสำหรับบางคนเนี่ยถ้าเราใช้งานมันไม่เยอะอย่างเงี้ย ถ้าเราจะไปซื้อเครื่องราคา พันสองพันเนี่ยเท่ากับเราเอามาตั้งทิ้งเลยบางคนไม่ค่อยได้ใช้หรอกมาตั้งทิ้งเลยพอเรานึกอยากจะใช้ขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่มี แต่อันเนี้ยราคาไม่ถึงพันไงที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยแล้วผมซื้อมาใช้เองแต่ผมก็ใช้ประจำนะ ประจำมันก็โอเคนะมันก็ใช้ได้อะ ซื้ออย่างนี้ มันก็โอเคนะแต่ผมใช้มาไม่มีปัญหาเลยนะ แล้วมันร้อนไวเลยที่สำคัญคือมันร้อนไว ลมที่มันเป่าออกมาเนี่ย มันจะไม่ลงไปโดน ตัว ไอ ซี ตรงๆนะครับมันจะออกข้างๆออกข้างๆนั้นเวลาเราใช้งานจริงอ่ะเราก็ต้องวนอยู่แล้วเวลาเราไล่บอร์ดเวลาเราใช้งานเรา warm เราก็ต้อง warm บอร์ดให้มันร้อนแล้วแล้วก็ค่อยไล่เข้ามาหาตัว ไอ ซี ที่เราต้องการจะเป่า เดี๋ยวผมจะลอง ประกอบเครื่องให้ดูว่ามันเปิดเครื่องใช้งานให้ดูว่ามันใช้งานยังไงโอเคนะครับ อันนี้ก็จะมีสายมาให้เส้นใหญ่อย่างดีครับด้านหลังอันนี้ด้านหลังเครื่องนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปลั๊กนี่มันสามารถถอดออกได้นะครับ ด้านหลังเครื่องเป็นนี้นะ นี่ตอนเรามาเนี่ยเราก็มาใส่ตัวนี้มันจะไม่ได้ใส่มันจะอยู่มาในแพ็กเกจในกล่องเนี่ยเราก็มาใส่ตัวนี้ไว้ให้เลือกเอาเราถนัดซ้ายถนัดขวามันใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับเนี่ยเราถนัดซ้ายถนัดขวาเลือกเอาเลยครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ ตัวนี้จะมีปลายของมันนี่ รุ่นนี้มันจะไม่ใช่เป็นปั๊มลมอยู่ในนี้ นี่ครับ มันจะเป็นโบโวอยู่ที่ตัวนี้ครับ อ่าเป็นโบโวอยู่ที่ตัว อ่าลมร้อนเลย เพราะอ่า ลมร้อนอยู่ตรงนี้ครับ ตัวไส้ความร้อนอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะเป่ามา ส่วนหัวนี่เปลี่ยนได้นะครับเราก็เลือกใช้เอาตามที่เราถนัดนะครับ นี่ครับส่วนนี้ตัวสายของอันนี้นะครับเนี่ย มันจะมีปลายปลายมาให้แบบนี้นะครับนี่ เราก็เสียบลงไปนะครับมันจะมีตามมีตามมีบากของมันอยู่นะครับมันจะมีบากนี่เราก็เสียบลงไปตามบากของมันเลยครับ เนี่ยบากมันอยู่ด้านบนแล้วก็เนี่ยฮะ หันหัวอย่างนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ขันล็อกตรงนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่นี่ขันล็อกนี้เลยครับเนี่ย ขันเข้าเกลียวล็อกนี้เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะเชื่อมต่อแค่นี้ครับ แล้วก็เอาหัวเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นี่วางไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เสียบปลั๊กนะครับนี่เราก็เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เลขมันจะขึ้นอันนี้จะเป็นเนี่ยอันนี้เรายังไม่ได้ยกหัวมันก็จะตัดนะมันจะตัดถ้ายกหัวปั๊บตัวนี้จะเริ่มทำงานเลยนะอันนี้มันจะเป็นตัดอัตโนมัติเนี่ยผมจะลองยกหัวขึ้นนะ ปึ๊บเนี่ย ตัวเลขนี้ผมปรับไว้เนี่ยนะมันจะวิ่งขึ้นเลยครับอุณหภูมิวิ่งขึ้นแล้ว อันนี้คือลมนะครับนี่คือลมเนี่ยตอนนี้ความร้อน นี่ ความร้อนทำงานแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยความร้อนผมตั้งไว้ที่สามร้อยห้าสิบหกองศาเนี่ยเนี่ยจะมีจุดกระพริบอยู่อันนี้คือ อ่าความร้อนทำงานแล้วก็เนี่ยเสียงจะเบามากครับ เสียงโว้อยู่ตรงนี้มันจะเบามากไม่ได้ยินเนี่ย นี่อันนี้คือปรับลมนะครับนี่ นี่ปรับลม ได้ยินเสียงลมไหม อ่าอันนี้คือปรับลมเนี่ยผมจะใช้ลมอยู่แค่นี้ ประมาณสองอันนี้จะเป็นตัวตั้งอุณหภูมิเพิ่มลดนี่ฮะอันนี้ผมตั้งไว้ที่ สามร้อยห้าสิบหกองศาคือมันก็จะอยู่ตรงนี้คงที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ไปกดอะไรมันก็อยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเนี่ยเวลาเราวางนะดูนะสังเกตว่าผมวาง ปั๊บปุ่ม จุดกระพริบจะหายไปแล้ว อุณหภูมิเริ่มอุณหภูมิเริ่มลดลงเห็นไหมครับมันจะตัดความร้อนอัตโนมัติดีอย่างที่เราไม่ต้องมา ปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้บ่อยๆอ่านะครับเนี่ยอันนี้อุณหภูมิก็จะลดลง อันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเป่าให้ดู ว่ามันสามารถยก ไอ ซี อ่าที่มัน ขาอยู่ใต้เม็ดเนี่ย พวก ไอ ซี แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยยกได้ไหมลองดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเป่าตัว ไอ ซี ตัวนี้ให้ดูครับเนี่ย นี่ ก่อนจะเป่าเราก็ต้องหา แนะนำนะสำหรับมือใหม่นะใครที่ไม่ค่อยชำนาญต้องหาฟอยล์มาปิด รอบๆก่อนนะครับเพื่อกัน ไม่ให้ความร้อนไปโดนตัวรอบๆนี้ร้อนไว้แล้วมือไปโดนอาจจะหลุดได้นะครับนี่เราก็ต้องหาแนวฟอยล์ปิดกันงี้ แล้วเราก็ใส่ ปลั๊ก ใส่ฟักเนี่ยที่มันหลอมละลายนะครับลงไป หรือใครจะใช้ฟักตลับก็ได้นะ แต่ที่ผมใช้นี่เพื่อ อุณหภูมิมันได้ร้อนไวขึ้นนะฟัก นี่นี่เราก็ อุณหภูมิผมจะตั้งไว้ที่นี้ครับมียกละ ความร้อนทำงานนะครับส่วนเรื่องลมเนี่ย ตั้งเอาเลยนะครับว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับเนี่ย จริงผมเราต้องใช้มือที่ถนัดเป่านะครับแล้วเราจะกะ นั่นมันได้นะครับอันนี้ผมจะ ถ่ายลำบากนิดนึงนะครับ โอเคโอเคประมาณนี้ครับนี่ นี่ฮะ วนนี่ฮะเวลานั้นเราก็วนนี้ก่อนนะครับเนี่ยวนอย่างนี้ เนี่ย หัวนี่เราก็ต้องเราต้องลองลองดูครับว่าเราจะใช้หัวขนาดไหนคนถนัดหัวเล็กหัวใหญ่ที่ผมถนัดหัวกลางนะครับอันนี้ นี่วอร์มรอบๆนี้ครับ นี่ ไล่วอร์มเรื่อยๆครับ ลมแรงถ้าลมแรงไปมันก็เป่าฟักหนีแล้วก็ปรับลมให้มันอ่อนลงนะครับ เนี่ยแล้วก็เอานี่ใช้ปลายแตะ แตะดูนะครับ นี่ ค่อยวอร์มไปเรื่อยครับที่เป่าร้อนไม่ใช่ไปเป่าตรงนี้นะครับ เนี่ยครับค่อยวอร์มนี้นะครับ แล้วลองขยับดูนะครับ เนี่ย วนวนไปเรื่อยอย่างนี้ครับเนี่ย ลองขยับดูนี้นะครับ น้ำยามจะวิ่งเข้าไปใต้ผมจะใช้ลมอยู่ที่นะประมาณสองนะครับประมาณสองแล้วอุณหภูมิที่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวพอเราวาง ปั๊บเนี่ยเขาจะตัดแล้วครับนะ เขาจะตัดลงแล้ว อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้วครับนะ นี่มันตัดอัตโนมัติเราไม่จำเป็นต้องไปปิดสวิตช์นี้ครับถ้าเราใช้งานต่อเนื่องนะครับ เป่าได้นะครับบอร์ดมือถือก็เป่าได้นะครับนี่ฮะ มันอยู่ที่เราต้องฝึกฝนบ่อยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครไม่เคยใช้เลยก็มาเป่าเป่าบางคนเจอเป่าบอร์ดไหม้ก็มีนะครับนั่นเราต้องฝึกฝนด้วยนะครับไม่ใช่ซื้อมา แล้วถึงจะใช้ก็ใช้เลยเราก็ต้องซื้อหาบอร์ดเก่าๆมาฝึกฝนนะครับนี่ที่เป่าลมร้อนนะไม่ว่าคุณจะซื้อเครื่องราคา ถูกราคาแพงนะคุณต้องฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่ซื้อมาเครื่องแพงแต่เป่าไม่เป็น ก็บอร์ดไหม้ได้นะครับ เราทนทุนทรัพย์น้อยเนี่ย เราก็ไม่ต้องซื้อเครื่องแพงก็ได้นะครับ เครื่องระดับนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ผมใช้อยู่นะครับ ผมเลยเออเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะ ให้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ลองพิจารณาดูโอเคนะครับ